พระพุทธรูปเนี่ยปกติเนี่ยที่เราไปไหว้ตามวัดเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบเหมือนห่มจีวรสีอะไรก็สีเหลืองสีทองไงเนาะแต่ที่วัดนี้คุณผู้ชมนักท่องเที่ยวถึงกับงงเลยทีเดียว
ก็สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย อา เพราะ
ผมว่ามันแปลกตา
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันฮะว่าจีวรของพระพุทธรูปที่ว่านี้สีอะไรนะฮะมองไกลๆเนี่ยอาจจะไม่ชัดซูมเข้าไปให้อีกนิดนึงซูมอีกนิดนึงสิซูมอีกนิดนึงเห็นไหม
ค่ะ อุ๊ย เออ นี่เห็นแล้ว
นะครับสีบานเย็น
เออ แปลกเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นแบบนี้อะ
เออบางคนก็ แบบแอบงงอะว่าเฮ้ย
ค่ะ
ทำไมสีจีวรเป็นสีบานเย็นและสังเกตที่เหมือนตรงปากของท่านสิเป็นสีแดงแจ๋เลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
นะครับที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับอำเภออุทุมอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
ก็มีพระพุทธรูปนะครับปางถวายเนตรนะครับเป็นพระประจำวันอาทิตย์ยืนอยู่บนฐานรอยพระพุทธบาทจำลองความสูงประมาณเก้าเมตรครับด้านหลังอุโบสถนะฮะเนี่ยนะคือตรงปากท่านเนี่ยสีแดงเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม แล้วที่เห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับก็คือสีของจีวรนี่ฮะพอมาใกล้ๆเนี่ยก็จะยิ่งเห็นชัดมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ดูสินะฮะเป็นสีบานเย็นน่ะคือสีบานเย็นก็ประมาณเหมือนสีชมพูนะใช่ไหมสีชมพูออกสีแบบผสมม่วงๆนิดหน่อยนะฮะนะครับแล้วดูสิฮะนักท่องเที่ยวพอเห็นกันปุ๊บเนี่ยก็เหมือนแปลกตาไงก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับ
ค่ะ อืม
นักข่าวของเราครับจะพยายามถามเจ้าวาดว่าเฮ้ยที่มาที่ไปของพระพุทธรูปองค์นี้มันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าหลวงพ่อติดกิจนิมนต์
อืม อ้าวเราเลยไม่ได้คำตอบเออ
ก็เลยยังไม่ได้คำตอบไงครับนะครับเราไปพูดคุยกับบรรดานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่วัดนี้กันฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะน้องคนนี้มาจากหนองคายถามน้องส่วนตัวคิดยังไงนะกับพระพุทธรูปองค์ที่ว่านี้ปรากฏว่าน้องเขาบอกว่าหนูคิดว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเริ่มจะผิดเพี้ยนหรือเปล่าพี่เพราะว่าปกติเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปางอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเห็นชินตาก็คือจะห่มจีวรสีเหลืองไม่ก็สีทองถูกไหม
อืม ค่ะ
ส่วนจีวรสีชมพูไม่เคยเห็นมาก่อนก็ยอมรับว่าแปลกดีแต่ถ้าถามว่าเหมาะหรือเปล่ามันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าครับ ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ครับก็บอกว่ารู้สึกแปลกใจเหมือนกันในมุมมองของชาวพุทธเนี่ยคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแต่บางคนก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากถ้าเราคิดว่าจะเข้ามากราบไหว้เรามาสักการะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดจนแบบว่าโอ้โหแบบเอาพระพุทธรูปปางอะไรพิสดารแปลกๆแปลกประหลาดที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ก็เหมือนก็เป็นปางปกติเนี่ยแหละฮะเป็น
อืม
ปางถวายเนตรนะคุณผู้ชมฮะเพียงแต่ว่าสีของจีวรเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปจากที่เราเคยเห็นเท่านั้นเอง
อืม อา
นะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงพระพุทธรูปองค์นี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับเรานิดนึงก็ดีนะฮะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวรอการชี้แจงกันแล้วกันนะ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยกันเนาะ บางคนไม่ ไม่รู้อะ อยากได้คำตอบที่แท้จริงนะคะ